สามวิธีที่แก้เครียดได้ง่ายๆ วิธีที่หนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง ออกจากตรงนั้นนะ สิ่งที่ทำให้คุณเครียดตอนนั้นเดี๋ยวนั้น เวลานั้นเหตุการณ์นั้นสถานการณ์นั้น รีบออกมาจากตรงนั้นเลย หรือหยุดมัน วิธีที่สอง ให้เราเขียน หาสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้เราเครียด แล้วเขียนลงไปใน กระดาษตอนไหน ก็ได้ หรือคุณก็พิมพ์ลงใน โทรศัพท์มือถือคุณก็ได้ตรงข้อความอ่ะนะ คุณเขียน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 ลงไปเลยว่าอะไรบ้างที่ทำให้คุณเครียด นะ แล้วข้อที่สาม ฟังเพลง เวลาที่คุณเครียด คุณเปิดเพลงอะไรก็ได้ที่คุณชอบ คุณหาเพลง ที่ตัวเองชอบอ่ะ เอาไว้ประจำไว้สักเพลงหนึ่ง เอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่เวลาคุณคุณอารมณ์เสียหรือคุณเครียดเนี่ย คุณเปิดได้ทันทีเลยนะ นี่คือสามเคล็ดลับที่ทำได้ง่ายๆสบายๆนะ เวลาคุณเครียดเนี่ย คุณช่วยได้ ในนาทีนั้นตอนนั้น อย่าลืมนะว่าตัวเราเนี่ย อย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดนะ ความสุขเท่านั้นที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่อย่าง ไม่เป็นโรคนะ แล้วก็เป็นการรักตัวเอง เท่านั้น โอเคนะ สามเคล็ดลับ สามวิธี อย่าลืมเอาไปใช้กันนะ ถ้ารักตัวเอง ขอบคุณค่ะ